สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook วันนี้ก็วันที่สอง หลายจุดค่ะหลายจุดแล้วก็ใส่กระโปรง มันเป็นเอี๊ยมนะเห็นป่ะ มันเป็นเอี๊ยม อืม คอนแทคเลนส์สีดำดูแบ๊วๆป่ะ อันนี้วันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ มีอะไรมาให้ดูด้วย ใจ ของที่น้ำสั่งไปในเน็ตมันเพิ่งมาส่ง นี่ มันเป็นแป้ง แป้งเต้าหู้นะคะ ผสม คิว เท็น ด้วย เห็นปะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกัน นี่ค่ะ ข้างในนะเนี่ยแกะออกมาเป็นอย่างนี้ มันจะมีสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเราเปิดชั้นที่หนึ่งก่อน นี่ อันนี้เบอร์สามนะคะ เหมาะสำหรับผิวขาวแล้วก็ผิวธรรมดา มันจะมีสองชั้น นี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สองมันจะเป็นแป้งเนื้อวิงวิง อืม แต่ก็ไม่วิงมากนะคะ เดี๋ยวจะมาเติมให้ดู อันนี้คือเนื้อที่วิงวิง ทาขอ ก็ลองสั่งมาใช้ดู แต่ก่อนก็ใช้ ชอบแป้งที่มันมีวิงวิงนะ มันทำให้หน้าเรา ดูมีมิติขึ้น ไง ก็โอนะคะ อันนี้มันมีสองชั้น ชั้นล่างมีวิงวิงนะ ชั้นที่สองไม่มี นี่ ก็ใช้เบอร์สามเข้าได้ทั้งสองสีเลยค่ะ เขาขายกันปีกตลับละร้อยห้าสิบมั้ง อืม ใครสนใจก็ น้ำสั่งมาสามตลับนะ นี่ หนึ่ง แล้วก็ นี แป้งเต้าหู้ค่ะเพื่อนๆ ระดับเดียวก็ร้อยห้าสิบบาท ขายปลีกนะจ๊ะ อืม สามตลับขึ้นไปร้อยยี่สิบ แป้งเต้าหู้นะ ใครสนใจก็สั่งได้ น้ำก็ใช้สบู่เต้าหู้อยู่ ก้อนละสามเก้าบาทนะคะ สามก้อนร้อย ถูกกว่าที่อื่นเยอะที่อื่นขายก้อนละห้าสิบบาท เออ ก็ใช้ดีอยู่นะ ใส่เทียม โอเค มาบอกเรื่องแป้งนะคะ มีอะไรจะมาอัพให้ดูใหม่ บ๊ายบาย